วันนี้เราแขกรับเชิญของเรานะคะ เป็นพระเอกหนุ่มเจ้าเสน่ห์
ครับ
ปีที่แล้วนี่ปีทองเขาเลยนะ หลายเรื่องราวเนาะโดยเฉพาะหนึ่งเรื่องนะคะ
อืม
ที่กลับมาให้หายคิดถึงอีกครั้งนึงก็คือสงครามสมรสทุกวันพุธและพฤหัสสองทุ่มครึ่งนี้
ครับ
กับนี่คุณทนายเออแต่ก็
โอ้โฮเสียงสูงกว่าอีก ขอสูงกว่านี้
คือ
<laughs>
คือตอนนั้นนะเอาจริง ๆ คือสงครามสมรสเนี่ยทำเรตติ้งได้สูงมากเนาะ
โอ
ใช่
สูงไป้สุดคือ เจ็ดจุดเจ็ด
จ้ะ
ทุบสถิติเลยนะตอนนั้นน่ะ
ถูกไหมทุบสถิติมาก ๆ เลย เพราะฉะนั้น
เออ
เราก็รู้สึกว่า เฮ้ย กว่าเราจะรู้ตัว บางคนกว่าจะรู้ตัวก็แบบ
อา ๆ ๆ ๆ
อุ๊ย จุดเริ่มต้นเป็นยังไงนะเออ
ครับ
เราก็เลยกลับมาให้ทุกคนเนี่ยได้ดูตั้งแต่จุดเริ่มต้น
ครับ
แล้วล่าสุดได้เห็นในสตอรี่ของเขา
อืม
เออ ของคุณทนายเหรอ เป็นยังไง
ใช่ เขาฟิตหุ่น
หน้าเธอกรุ้มกริ่มมากตอนนี้
เออก็เลยอยากรู้ว่า เอ๊ะฟิตหุ่นไปทำไมอะคะเออ
อ๋
อยู่กับเราตรงนี้แล้วน้องตรีภรภัทรค่ะ
อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ช้มด้วยครับ
เอ ยคุณทนาย ตอนนี้ฟิตหุ่น
ก็เตรียมตัวครับ เรียกว่าเตรียมตัวดีกว่าช่วงนี้มีเวลาพักพักหลังจากถ่ายละครนะ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
ครับ
มีเวลาพักอยู่กับตัวเองอะไรเงี้ย แล้วก็
ค่ะ
พอดีมันก็จะมีโปรเจกต์เรื่องหน้าก็เลยเตรียมตัวไว้ก่อน
นี่
อื
เอาแล้ว
อาจจะต้องใช้หุ่นมากกว่าเรื่อง
ม
เฮ้ย
อาจจะต้องใช้หุ่นมากกว่า
ก่อนๆเรื่องก่อนๆมากกว่าทุกๆเรื่องที่ผ่านมาอะไรเงี้ย
มากกว่าตอนนู้นอีกเหรอ จริงอ่ะ เวลากามเทพพี่ก็ว้าวแล้วนะตอนว่ายน้ำอ่ะ
<laughs> โอ้ นี่ ๆ ๆ อันนี้ตอนนี้ใช่ไหม?
ตอนนี้ครับตอนนี้ครับ
เออว่าไอ้เห็นไหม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 
เอออัน
นี
พอ พอจะแย็บ
่
ๆ ได้ไหมครับ เรื่องใหม่นี่ทำไมต้องโชว์กงโชว์เออ
เกี่ยวกับอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เกี่ยวกับอะไร
พื้นเรื่องเอาพื้นเลยนะ ไม่เอาเนื้อเอาพื้นเรื่อง
มันเป็นความลับสุดยอดเลย คือถ้าผมพูดเนี่ย
เกี่ยวกับความลับสุดยอดเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ฮะ
ไม่ใช่ คือต้องรอก่อนรอก่อนครับ ตอนนี้ก็อยู่ในการขั้นตอน
พูดไม่ได้เหรอ
พูดไม่ได้จริงๆ ผม
อ๋อ
อ่ะก็ได้
นี่อยากพูดมากๆ แต่แบบเขาบอกห้ามไว้ก่อน
อ่ะ
ใกล้หรือยังใกล้หรือยัง
ใกล้เปิดกล้องยัง
ใกล้หรือยังก็น่าจะน่าจะปีนี้แหละครับใกล้
อ๋อ
อา
เอออ่ะอ่ะเออเออ
เปิดในปีนี้แต่ว่าตอนนี้ฟิตหุ่นอยู่
จ้ะ
ครับ
ครับผม
นะคะ ก่อนหน้านี้เห็นว่าไปพักผ่อนที่ญี่ปุ่นมาด้วย
ก็ไปญี่ปุ่นมาครับใช่ครับ พักผ่อนพาคุณแม่ครอบครัวไปเที่ยวครับ
เออ อื
เป็น
ม
ระหว่างจากพักก็
ยังไงบ้างครับคุณแม่ว่ายังไงบ้างครับ?
จริงๆคุณแม่ก็ happy ครับ แล้วก็สนุกกับไปกับเราอะไรเงี้ยมีเวลาได้อยู่กับเขาได้ใช้เวลาอยู่กับเขามากขึ้นครับ
อืม
เออได้พักบ้างเนาะพอพัก
ใช่เพราะว่า
ต้องพักผ่อนบ้าง
ก่อนที่จะมีสงครามสมรสก็
ปะ ค่ะ
ถ่ายพนมนาคานะครับ
ใช่
แล้วมันก็ติด
ก็หนัก
อ๋อ
คือ
อีก
ติดกันเลยเลยคือเลย
ต่อเนื่องอ่ะปีที่แล้วอ่ะ
อาๆ
ไม่ได้พักเลยครับปีที่แล้ว
จ้ะ
อืมเนาะก็เลยว่าปีเอ่อปลายปีก็เลยเหมือนกับว่า
อุ้ย
เออ
ขอใช้เวลากับครอบครัวนิด
ชาร์จแบต
ใช่เดี๋ยวกลับ
อ
นึง
มาก็ลุย
า
เอ้
ยาวๆ
ยเฮ้ยหิมะหล่อมาก
เฮ้ย
ได้ปะ
<laughs> เอ๊ะ
นี่อะไรแต่เขากลับมาเนี่ยเขาอยากจะไปลมหนาวต่อนะเธอเขาอยู่กรุงเทพนะ
ไปไหนมาอีกครับ?
ก็อยู่กรุงเทพบ้างอยู่เขาใหญ่บ้างครับอยู่เขาใหญ่บ้างก็มีการดูแลบ้านอะไรเงี้ยครับบ้านไม่มีคนดูแลก็ตกแต่งบ้านอะไรเงี้ยครับ
เออไปทำอะไรที่เขาใหญ่ ไปตกแต่งบ้าน
ก็ดูแลบ้านที่เขาใหญ่ด้วยอะไรเงี้ย
เอาไปคนเดียว
ใช่ครับ ไปคนเดียวครับไปกับคุณแม่ด้วยครอบครัวด้วย
หรอเอ้ยไม่อยากมีใครไปช่วยขนของขนของเหรอ
มีมีชงมีช่างอยู่ตอนนี้คนของอยู่
เขาปฏิเสธเธอนะ เอาจริง ๆ
ไม่เดี๋ยวพี่เหนื่อยชุดชุดดูอึดอัดไงชุดดูอึดอัดแล้วชุดดูแบบ
ตีทำไมตีปฏิเสธพี่อะ
มันดูจะทำอะไรไม่ได้ไงพี่
ตอนนี้นะ หายใจไม่เต็มปอดหรือว่า
แข็งแข็ง
มันโดนล็อกเอาไว้อ่ะ
วันนี้แม่ไหวแข็งแข็งนะ
เออแม่จะดูแข็งๆ
เออ
แต่ผมชอบนะชุดเนี้ยผมชอบ
หน่อยนะตรีวันนี้ อุ้ยชอบแต่ชุดเหรอ
<laughs>
ชอบชอบพี่นุ้ยด้วยครับ
ตีบอกเหมือนแบบ
เป็นไง โดนกระโชกอ่ะ
ตรี
กูพูดก็ได้
ต้องการต้องการคนไปช่วยที่เขาใหญ่ไหมแม่ว่าง
ฉันพูดก็ได้ ตีบอกฉันพูดก็ได้
ยกยกไหวไหม
ยกของไหวไหม
โอ้ย ได้เลย
หมายถึงของเหรอ
เออ เอานี่มึงพูดถึงสงครามสมรส
ครับ
ครับ
เนาะ
ครับ
เออเรายังไม่ได้เคยคุยกันเลยหลังจากที่ตอนนู้นสงครามสมรสแบบดังมากเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ตั้งแต่ละครจบไปก็ไม่ได้คุยกับพี่เลยใช่ครับ
ใช่ หลังจากที่เราไปหาหลวงปู่ศิลาด้วยกัน
ใช่
ครับ
เออเป็นยังไงบ้างกับความรู้สึกเห็นบอกว่า
หมายถึงหลวงปู่ศิลา
หมายถึงเรา
อ๋อก็ดีครับจริงๆถือว่าเป็นปีที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การแสดงของผมเลยอะไรเงี้ยครับด้วยการที่เรามอบความสุขให้คุณผู้ชมเนอะมอบข้อคิดดีๆมอบสาระดีๆสำหรับละครสงครามสมรสอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกขอบคุณคุณผู้ชมจริงๆขอบคุณทุกๆคนขอบคุณแฟนๆแล้วก็ขอบคุณช่อง
อือฮึ อืม ครับ ค่ะ
ดีใจแทนทีมงานทุกๆคนครับดีใจแทนช่องจริงๆครับ
อือฮึ อ่าแต่พี่เองเนี่ยที่เป็นคนติดตามตรีก็คือดีใจแทนตรีด้วยเพราะว่าอีเวนต์แบบแน่นมาก
ขอบคุณครับ ก็ต้องขอบคุณจริงๆขอบคุณ
ห้างแตกพลพัฒน์ห้างแตก
เออ
<laughs> ขอบคุณ
เอ
เออ
ขอบคุณจริงๆครับ
อ
นี่ดูสิ
ที่ ที่มีโอกาสณวันนี้อะไรเงี้ยให้เรา
ครับ
ค่ะ
อะไรเงี้ยครับขอบคุณจริงๆครับ
แต่แบบจะพูดเลยนะว่าทุกคนที่มารักตรีอ่ะ
อืม
ไม่ผิดหวัง
ครับ
จริงเขาน่ารักจริงๆอืม
เนาะ ชีวิตเปลี่ยนไปขนาดไหนเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเราก็อยู่ในวงการมาสักระยะหนึ่งแต่ว่าปีที่ผ่านมาเหมือนเป็นปีทองเนี่ย
จริงๆก็เหมือนเดิมนะครับพี่ถ้าถามว่าเปลี่ยนไปแบบไหนเปลี่ยนไปที่ดีขึ้นดีกว่า
เออ
จ้ะ
เราโตขึ้นดีกว่ามี
ครับ
อืม
คนรักเรามากขึ้นมีคนรู้จักเรามากขึ้นจากผลงานที่เราแสดงไปอะไร
ค่ะ
ครับ
เงี้ยครับมันก็เป็นสิ่งที่ appreciate กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆไม่มีอะไรนอกจากคำว่าขอบคุณจริงๆครับ
อืม เนาะแต่เรายังทำเหมือนเดิมไหมก็คือกินมังสวดมนต์อะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเดิมครับกินมังก็ยังกินทุกวันพระเหมือนเดิมครับ
หรอ
ใช่คือปีนี้ก็อาจจะ
เออ
เปลี่ยนตัวเองมากขึ้นเพราะว่าเริ่มเล่นฟิตเนสมากขึ้น
ยังไง
อ่า
ครับ
เพราะว่าสองปีที่ผ่านมาหยุดการเล่นฟิตเนสไปเลยอะไรเงี้ยครับหยุดไปเลย
ครับ
แบบพักจริงๆอ่ะ
พักจริงๆไม่ได้ใช้ฟิตเนสคือสองปีที่ผ่านมาเล่นฟิตเนสแค่หกครั้งเองครับ
โอ้โห
แต่ปีนี้เล่นเกินไปแล้วครับสิบแปดครั้งแล้ว
โอเค
คือตอนนี้ก็หยุดได้แล้วหยุดได้แล้ว
คุ้มละ member คุ้มละ
ได้กลับมาดูแลตัวเอง
ใช่ครับได้กลับมาดูแลตัวเองแล้วก็เตรียมความพร้อมสำหรับละครเรื่องต่อไปด้วยครับ
เออเออ
ค่ะ
เอออยากรู้เลยอ่ะยิ่งพูดยิ่งอยากรู้เนาะเออแต่เอาไม่เป็นไรเขาบอกว่ายังบอกไม่ได้แต่ไม่แต่พี่เชื่อว่าถ้าพร้อมเมื่อไหร่เดี๋ยวตรีมาบอกแน่
โหเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังแน่นอน
อ่า
ถูกไหมเอ้ยแต่
เดี๋ยวพาเดี๋ยวพาคนมาเล่าด้วยเลย
เฮ้ย
คนที่เล่นด้วยกันอะไรเงี้ย
เออ
เออ
ครับเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนหรือจะเล่นด้วยกันไหม
เฮ้ย
อย่าอย่าไปหลงกลเขา
อะไร
อย่า
ทำไมอ่ะ
ถ้าชวนไปนี่เล่นบทอะไรดีฮะ
เอาแล้วโอเค
เฮ้ยนางเอกยังได้อยู่
อ้าว
เออ
เออ
นางเอกก็ได้
เธอจะมาปิดปากตรีเลยเหรอ
ใช่ป่ะ อ๋อไม่ฉันปิดปากเธอเนี่ยแหละ
นี่เขาส่งไปให้ตีเขาส่งไปให้ตีตอบเออ
อ๋อโอเค ได้เสมอเมื่อเธอต้องการ
เอาพี่ว่ามาไว้กับพี่ดีกว่าเทปม้วนเนี่ย
มันถูกใช้บ่อยเกินไปใช่ไหมเออแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่พี่เพิ่งรู้มาว่าหลังจากสงครามสมรสจบ
ครับ
คือความสัมพันธ์ของเราในแบบนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยยังไม่จบโดยเฉพาะคุณแอฟสนิทกับแม่ตรีมาก
ครับ <laughs> ใช่ครับสนิทกับคุณแม่ครับ
ยังไงอ่ะ
ยังไง
ก็เหมือนเวลาคือที่บ้านผมมีธุรกิจอะไรเงี้ยเวลา
จ้ะ
คุณเวลาพี่แอฟจะไปเมืองนอกหรือว่าจะติดต่อไปเดินทางไปต่างประเทศเงี้ยก็ติดต่อแม่ผม
ค่ะ ธุรกิจอะไร
ก็ทำทัวร์ขายตั๋วเครื่องบินอะไรเงี้ย
อ๋
ฮะ
ทุกๆอย่างทำวีซ่าอะไรเงี้ยครับ
อ
ฮะ
ใช่
อ๋อ คือทำวีซ่งวีซ่าก็คือเป็น
ทำทุกอย่างที่เกี่ยวกับ
การไปต่างประเทศ
การไปต่างประเทศครับ
อ๋อ ก็เลยกลายเป็นว่าคุณแอฟพอจะไปก็
แล้ว พี่แอฟก็จะได้ใช่พี่แอฟก็จะคุยกับแม่บ่อยกว่าผมแล้วอะไรเงี้ยผมว่าน่าจะคุยมากกว่าตอนที่ผมอยู่กองกับพี่เขาอีก
โอ้โห
เขาดีลตั๋วเครื่องบินกันนะ
ใช่
อ้าว
เนาะ
ใช่ครับ
เพราะว่าเวลาบริษัททัวร์ <laughs> ดีลตั๋วเขาจะได้ตั๋วที่ราคาพิเศษ
ใช
อ่
่
เออ
ถูกไหมไหนจะแบบว่าให้จองร้านอาหารที่พงที่พักอะไรอย่าง
า
ใช่ทำวีซ่าอะไรเงี้ยมันก็ง่ายๆเรียบร้อยจบในที่เดียวอะไรเงี้ยครับ
งี้อีก ค่ะ ที่ไหนอ่ะ ของคุณแม่ชื่ออะไร
ใช่ของคุณแม่ชื่อเวอร์ชันทรีครับ
เวอร์ชันทรีไปหาที่ไหน
ครับผม
search search เอา
ติดต่อผมก็ได้พี่
เออใช่ที่
เหมือนเหมือนจะอยากไปทัวร์
ใครใครอยากใครอยากไปก็ติดต่อผมก็ได้เดี๋ยวผม
ช่วย ช่วยขายของเออดีนะดีนะ
เออ ไม่เพราะว่า ตอนนี้เราจะเริ่มเที่ยวกันมากขึ้นไง ถูกไหมถ้าเกิดว่าไปทัวร์ของคุณแม่เนี่ย
อ่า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  ครับ
รับรองว่าไม่โดนทิ้งแน่นอน
ใช
เอ่อใช่ใช่
ถูกปะล่ะเออเราก็ต้องหาแบบทัวร์ที่แบบว่ามีคุณภาพเชื่อถือได้
อ่า
เออ ชื่อว่า
เวอร์ชันทรีครับ
เวอร์ชันทรีอ่า
ฝากไว้ด้วยนะครับ
<laughs> ไปได้ทั่วโลกเลยปะ
ทั่วโลกเลยครับ
อ่ะแล้วตอนที่ไปญี่ปุ่นนี่แม่จัดการด้วยปะ
เฮ้ย
ก็คุณแม่จัดการด้วยผมก็จัดการด้วยครับหมายถึงว่าคุณแม่ก็แค่เป็นคนดูซีทดูอะไรให้แต่ว่าพวกที่พงที่พักอะไรเงี้ยเราจัดการเองครับ
ยังไงอ่ะ ค่ะ อ๋
อืมอืม
เพราะว่าไม่อยากรบกวนเขาเยอะแล้วเขางานเขาก็เยอะแล้วครับแค่พาเขาไปเที่ยวก็ถือว่าสนุกแล้วครับ
อ อ่า
enjoy
เหมือนตีพูดว่าพี่นุ้ยอย่าโทรหาแม่ผมนะ
งานเขาเยอะแล้วครับ
แม่เขางานเยอะ
เขายังไม่ใช้แม่เขาเลยครับ
งานเขาเยอะแล้วครับ
เออ
ไม่ไม่โทรได้ไงก็หมายถึงว่า
ไม่ว่าพี่นุ้ยโทรไป
คืออะไรที่แบ่งเบาแบ่งเบานอกจากงานได้
ลูกค้าพี่ๆน้องๆโทรได้
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจัดการเองได้ไงครับ
เห็นป่ะบอกแล้ว ตีคนดีทุกคน ไม่ผิดหวังที่รักเขาจริง
เออ เออ
ใช่ครับงั้นฝากทนายภาวินด้วยนะครับ
เออ เอออ่ะสำหรับทนายภาวินมาฝากเลยดีกว่าว่าถ้าเกิดใครที่บอกว่า
อืม
เอ้ย คิดถึงทนายภาวินและอยากกลับมาแบบให้หายคิดถึงอีกครั้งหนึ่ง
อืม
จริงๆก็สำหรับใครที่ยังคิดถึงบรรยากาศสงครามสมรสนะครับก็เป็นการกลับมาอีกครั้งหนึ่งสำหรับทนายภาวินแล้วก็คุณบัวบงกชนะครับก็
อะไรอย่างเงี้ย
เกี่ยวกับเรื่องครอบครัวใครที่ยังไม่ได้ชมตอนนั้นหรือว่าชม
ครับ
ค่ะ
ยังไม่จุใจตอนนี้ก็สามารถกลับมารับชมได้อีกครั้งทุกวันพุธพฤหัสนะครับเวลาสองทุ่มครึ่งครับมา
ครับ
อ่า
รับชมทั่วประเทศกันเลยดีกว่าแล้วก็มานั่งคุยกันอีกรอบครับ
นี่ เอ๊ะสงครามสมรสเนี่ยผมตรียังไม่ค่อยยาวนะแต่ว่าวันนี้มาเนี่ยผมยาวนี่เกี่ยวกับละครเรื่องใหม่ไหมฮะ
เอ๊ะทำไมอ่ะ
ก็
อ้าวเราก็แยบไงเรา
เธออยาก
ก็ก็
ก็แยบเรา
รู้
จริงๆก็มีมีส่วนนะครับมีส่วนจากการเขียนบทของตัวละครสิ่งที่พี่เขาอยากให้เป็นครับ
ก็แยบ อ่า นี่ไงเห็นไหม
เขาก็ก็มียับยับอยากให้ผมยาวอะไรเงี้ยครับ
โอ้
นี่ไง
ฮัลโหลพี่ป้อนคะอยากรู้มากเลยค่ะ
ย
<laughs> เห็นไหมเธอก็อยากรู้นี่ไง
โอ้
ไม่ไม่แต่ตรีเขาสัญญาแล้ว
เออ
ครับ
เดี๋ยวทันทีที่บอกได้
เปิดกล้อง
ได้
ต้องมานะ
เหมือนต้องเปลี่ยนลุคด้วยไงพี่เพราะเมื่อก่อนผมก็เคยเป็นทหารนะหัวเกรียน
เฮ้ย
อ่าอ่าอ่า
อ่าอ่า
ตัดผมหัวเกรียนแล้วก็มีผมสั้นบ้าง
ครับ
ครับ
แล้วครั้งนี้ก็อาจจะแบบลองผมยาว
เราเดาๆกันไปก่อนว่าว่าตรีจะเป็นอะไร
เฮ้ยแต่ ผมยาวต้องเป็นอะไร
ผม
รับบทเป็นอะไรผมยาว
แต่เข้าฟิตเนสด้วยนะฟิตหุ่นด้วยนะ
ฟิตหุ่นด้วยนะ
เออ
แต่ผมยาว
ฟิตหุ่นนะผมยาว
พลิก character ไหม
ฟิตหุ่นแต่ผมยาว
พลิก character ไหม
อ่ะแต่
เป็นไอดอลไหมเป็นไอด
ตรีรอบเนี้ย
พลิกพลิกไหมก็พลิกนะครับ
อลป่ะ หรอ
อ่า
พลิกปกติไม่ค่อยไม่เคยเล่นอะไรแบบนี้เลยอะไรเงี้
เออ
อ่
ย
เอาแล้ว
แล้วมันเป็นสิ่งที่ผมอยากเล่นด้วยเป็น
า
passion อะไรเงี้ยผมว่ามัน
อืม
เฮ้ยแต่ทรงนี้เข้ากับเขานะเอาจริงผมทรง
มันมัน
เฮ้ยอ่ะ
เนี้ย
ต้องรอดู
เออ
จ้ะ
ถ้าตรีบอกได้เมื่อไหร่ ต้องมาบอกรอบวันเป็นที่แรกนะไม่งั้นพี่จะโทรไปรบกวนรำควานตีนะ
สัญญาครับ
โอเคปะ
เดี๋ยวผมไปหาถึงที่เลยพี่
ไอ้ นี่นะแต่ว่าตอนนี้ให้หายคิดถึงตรีก่อนนะคะกับสงครามสมรสนะคะวันนี้ขอบคุณตรีภรภัทรค่ะ
ครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครับ ขัอบคุณครับ
บขอบคุณผู้ชมด้วยครับ
น่ารักมากๆ